សមកាត់សួរគ្នាវិញមកហ្នឹងហ្នឹងហើយប្រជាពលរដ្ឋក៏លឺតានេះចឹងទៅដល់ឥឡូវបាត់ឆ្ងល់ហើយគឺបិទមែនបាទនេះវត្តមានបងអភិបាលរងខេត្តបងអភិបាលក្រុងវត្តមានប្រធានច្រកមន្ត្រីអ្នកនៅព្រំដែនអីនៅទីនេះទៀងវាស្ថានភាពហាក់ដូចជាឯកតោភាគីអញ្ចឹងបានរហូតដល់ម៉ោងនេះយើងមិនទាន់មានដំណឹងផ្លូវការទេសូម្បីសមត្ថកិច្ចក៏មិនបានមានឯកសារជាក់លាក់ថាត្រូវបិទម៉ោងបួនទេគ្រាន់តែជាការឮតតគ្នាប៉ុណ្ណោះបាទឥឡូវនេះសមត្ថកិច្ចយើងបំពេញកិច្ចការងារ
อะอะอะอิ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 โอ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 สุดท้ายเขมรก็ดิ้นกันพลาเลยนะครับหลังจากที่ประเทศไทยประกาศปิดด่านเพิ่มเติมอีกหนึ่งด่านคือปอยเปตคนเขมรเนี่ยถึงกับออกมาโพสต์เลยนะครับว่าเฮ้ยทำไมปิดด่านถึงไม่แจ้งเขมรเลยสักคำทำตัวเป็นเด็กอมมือแบบนี้แบบนี้เราต้องโหวตให้อาเซียนนั้นไล่ไทยออกจากการเป็นสมาชิกโอ้โหอะไรจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นครับเนี่ยก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกำงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังเซ็งแซ่กันไปตามๆกันสืบเนื่องจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับอย่างที่ทุกคนน่าจะพอทราบกันมาบ้างมีการประกาศด่วนจากสามแหล่งที่น่าเชื่อถือได้นะครับอย่างแรกคือทหารออกมาร่างจดหมายด่วนนะครับอย่างที่สองคือกระทรวงกลาโหมนำโดยนายภูมิธรรมและอย่างที่สามก็คือสื่อทุกช่องทางของประเทศไทยรายงานข่าวตรงกันเดะว่าประเทศไทยเนี่ยได้ทำการปิดด่านที่จังหวัดจันทบุรีเป็นที่เรียบร้อยคือด่านที่ถือว่าเป็นด่านที่ใหญ่ที่สุดที่กัมพูชานั้นชอบที่จะเข้ามาซื้อขายอาหารในบ้านเรานะครับเพื่อที่จะเป็นการกดดันให้ทหารเขมรเนี่ยออกไปจากพื้นที่เพียงแต่ถ้าเขมรไม่ออกจากพื้นที่เนี่ยประเทศไทยก็จะมีการกดดันเพิ่มเติมคือปิดด่านมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งตอนแรกเนี่ยคนเขมรเขาก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าประเทศไทยไม่กล้าปิดด่านหรอกเพราะถ้าประเทศไทยปิดด่านคนที่เสียผลประโยชน์ที่สุดก็คือประเทศไทยข้าวของที่ประเทศไทยส่งมาขายที่กัมพูชามันก็จะต้องเน่าต้องเสียมันต้องค้างเติ่งอยู่ที่นั่นพวกเขาก็มีการทำแคมเปญท้าทายให้ประเทศไทยเนี่ยปิดด่านนะครับ เพียงแต่ทว่าล่าสุดสุดท้ายไม่นานเกินรอประเทศไทยก็ได้มีการปิดด่านเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อยแต่การปิดด่านในครั้งนี้จะไม่ได้เป็นการประกาศออกมาจากทางรัฐบาลนะครับคือทหารเนี่ยปิดเองซึ่งเป็นด่านใหญ่ด้วยนะครับก็คือด่านตรงปอยเปตซึ่งหลังจากที่มีการปิดด่านเพิ่มเติมออกมาแบบนี้นะครับโอ้โหคนเขมรก็ดิ้นกันพล่านเพราะด่านปอยเปตเนี่ยถือว่าเป็นด่านเศรษฐกิจของกัมพูชาเลยก็ว่าได้เพราะปอยเปตอยู่ได้เพราะเม็ดเงินของนักพนันชาวไทยนั่นเองซึ่งการปิดด่านในครั้งนี้ก็เหมือนเดิมคือปิดทั้งหมดห้ามนักท่องเที่ยวเข้าออกโดยเด็ดขาดปิดห้ามมีการซื้อขายของซึ่งกันและกันแต่น่าจะยังคงอนุโลมให้แรงงานเขมรเนี่ยเข้าออกได้อยู่ตามปกติและทันทีที่ประเทศไทยปิดด่านที่ปอยเปตนะครับโอ้โหมันก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตในกัมพูชาทันทีเพราะพวกเขาไม่อยากจะเชื่อว่าไทยจะกล้าปิดด่านที่ปอยเปตเพราะด่านที่ปอยเปตเนี่ยนอกจากจะมีคาสิโนที่เป็นของกัมพูชาแล้ว ยังมีคาสิโนที่เป็นของคนไทยด้วยนะครับที่เปิดกันเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าพวกเขาไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมทหารไทยถึงได้ยอมให้เศรษฐกิจในปอยเปตมันตกต่ำลง แค่เรื่องที่จะให้ประเทศไทยนั้นไปขึ้นศาลโลกกับพวกเขาแค่เนี้ยประเทศไทยทำไมถึงเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลอะไรขนาดนี้คำสั่งศาลโลกก็ไม่ยอมรับจะไปขึ้นศาลโลกก็ไม่ยอมไปแบบนี้เราต้องส่งจดหมายล่อนไปถึงทุกๆประเทศในอาเซียนให้โหวตประเทศไทยออกจากการเป็นสมาชิกเราจะต้องขอความร่วมมือจากประเทศในโซนอาเซียนเพราะหากทุกประเทศโหวตให้ไทยออกจากการเป็นสมาชิกประเทศไทยก็จะไม่สามารถที่จะคบค้าสมาคมอะไรกับพวกเขาได้และแน่นอนเศรษฐกิจของประเทศไทยก็จะตกต่ำลงอย่างแน่นอนแล้วก็เชื่อมั่นด้วยนะครับว่ากัมพูชาเรามีอำนาจมากเพียงพอที่จะเป็นแกนนำให้โหวตประเทศไทยออกจากการเป็นสมาชิกหรือเขมรบางคนนะครับก็บอกนะครับว่าประเทศไทยทำไมถึงทำตัวเป็นเด็กอมมือแบบนี้อยากจะปิดด่านก็ปิดเอาแบบดื้อๆประเทศไทยไม่มีการแถลงข่าวออกมาเลยว่าจะทำการปิดด่านที่ปอยเปตทำไมตอนนี้ด่านปอยเปตถึงได้ปิดโดยที่ไม่มีการชี้แจงอะไรออกมาทำแบบนี้มันทำให้เศรษฐกิจในปอยเปตมันชิบหายหมดซึ่งตอนนี้นะครับอยากจะบอกว่าคนเขมรเนี่ยพวกเขาเป็นเดือดเป็นร้อนกันเป็นอย่างมากคือตอนนี้เนี่ยวุ่นวายกันสุดๆเพราะแต่ละคนเนี่ยเข้าใจว่าประเทศไทยไม่กล้าปิดด่านนะครับแต่พอปิดขึ้นมาจริงๆโอ้โหดิ้นกันพล่านก็ดูจากในคลิปเอาเลยก็แล้วกันนะครับจะได้เห็นว่าคนเขมรเนี่ยแต่ละคนเดินคอตกกันไปตามๆกันเพราะไม่แน่ใจว่าถ้าหากออกไปจากประเทศไทยแล้วไม่รู้จะได้กลับเข้ามาไทยอีกหรือเปล่าส่วนสำหรับทหารเขมรในตอนนี้ก็กำลังลงพื้นที่ที่ด่านปอยเปตอยู่นะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าทหารของกัมพูชาเนี่ยคงจะรีบตาลีตาเหลือกพยายามติดต่อมาให้ฝั่งไทยนั้นเปิดด่านเพราะถ้าไม่เปิดเนี่ยการเสียหายมันจะหนักมากๆสำหรับกัมพูชาและแน่นอนถ้าทหารเขมรต้องการจะเจรจาเมื่อไหร่ไทยก็พร้อมที่จะเจรจาเมื่อนั้นแต่เงื่อนไขก็คงจะคงเดิมคือทหารเขมรจะต้องออกไปจากพื้นที่ตรงบริเวณช่องบกก็น่าจะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าด่านปอยเปตปิดแล้วนะจ๊ะพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่ายิ่งพวกเขาปิดด่านก็ยิ่งเหมือนกับประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่าพวกเขาเป็นชนชาติที่นิสัยแย่ขนาดไหนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราจะจดจำสิ่งที่พวกคุณทำกับเราไว้ในครั้งนี้เราจะสั่งสอนลูกหลานของเราว่าประเทศไทยเป็นชนชาติที่คบไม่ได้และชอบสร้างความวุ่นวายให้กับกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยดูถูกเขมรมากๆคิดอยากจะปิดด่านก็ปิดทำอะไรไม่มีการชี้แจงออกมาเลยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขาปิดด่านโดยที่ไม่บอกเราเท่ากับว่าพวกเขานั้นไม่เห็นค่าและดูถูกเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องปิดด่านของเราเหมือนกันและเราจะต้องไม่แจ้งให้พวกเขารับรู้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแค่ปิดประตูแค่นี้ไม่สามารถที่จะกดดันอะไรกัมพูชาได้เราอยู่กันได้โดยที่ไม่มีประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขาดูถูกคนเขมรอีกแล้วปิดด่านไม่มีการแจ้งอะไรเราเลยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่างดซื้อของไทยทุกชนิดเขาอยากจะปิดด่านก็ปิดไปเราก็แค่เลิกซื้อของพวกเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการปิดด่านมันคือการสูญเสียเศรษฐกิจของประเทศไทยมาดูซิว่าใครจะเป็นคนร้องให้เปิดด่านก่อนกันคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แย่ที่สุดในอาเซียนทุกๆประเทศในอาเซียนควรที่จะเลิกคบค้าสมาคมกับเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แย่ที่สุดพวกคุณไม่ให้คุณค่ากับประเทศเพื่อนบ้านเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำอะไรไม่รู้จักคิดแบบนี้ของในประเทศไทยก็จะไม่ถูกระบายมาที่กัมพูชานะสิอยากรู้เหมือนกันว่าจะปิดไปได้กี่วันคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าปิดแล้วคอยดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะเพราะของที่เขมรนำเข้าจากประเทศไทยนั้นมีมากกว่าของที่เรานำออกไปขายเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของพวกคุณจะล้มละลายคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปิดแล้วก็อย่าเปิดอีกล่ะเราจะคอยดูเศรษฐกิจไทยล้มประเทศไทยไม่มีสมองคิดจริงๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าปิดด่านผู้แพ้ก็คือประเทศไทยมันคือการปิดประตูทางเศรษฐกิจของพวกเขาแท้ๆขายของให้กับเขมรดีเป็นอันดับต้นๆของประเทศแต่เลือกที่จะไม่ขายให้กับเราและปล่อยให้ของมันเน่าเสียคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกมันดูถูกเขมรมากๆมันปิดด่านโดยที่ไม่แจ้งเราสักคำคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปิดแล้วก็ต้องเลิกนำสินค้ามาขายที่กัมพูชาด้วยเพราะกัมพูชาเราเป็นผู้ค้าอันดับหนึ่งของพวกคุณในประเทศเราใช้สินค้าของประเทศไทยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไม่ขายให้กับเราแล้วคุณจะทำยังไงคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตอนนี้ทั่วโลกคงจะเห็นแล้วว่าประเทศไทยนั้นบริหารแบบเด็กอมมืออยากจะทำอะไรก็ทำไปอยากจะปิดด่านก็ปิดด่านโดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนให้เพื่อนบ้านนั้นได้รับรู้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขาทำตัวเหมือนพวกที่ไม่มีอารยธรรมไม่มีการศึกษาใช้แต่อารมณ์ในการตัดสินและมักที่จะดูถูกคอมเมนต์เราอยู่เสมอฉันสนับสนุนรัฐบาลยังไงก็ตามเราจะต้องเอาพื้นแผ่นดินของเรากลับคืนมาให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขาก็แกล้งสร้างสถานการณ์ว่าพวกเขาปิดสักพักนั่นแหละเดี๋ยวพวกเขาก็เปิดเชื่อสิเพราะสินค้าของพวกเขามันเป็นสินค้าที่ต้องการการระบายคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยทำตัวเหมือนเด็กน้อยอยากจะทำอะไรก็ทำทำไมไม่แจ้งข่าวมาที่กัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแย่มากเป็นประเทศที่ไม่มีความเคารพซึ่งกันและกันคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมนายกรัฐมนตรีไทยถึงไม่ออกมาชี้แจงอะไรบ้างทำไมถึงปล่อยให้ทหารไทยนั้นทำอะไรได้ตามที่ต้องการคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใหญ่พวกเขาถึงไม่เคยเคารพประเทศเล็กๆแบบเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันจะดีมากถ้าเราเสนอเรื่องนี้ให้กับ ยู เอ็น นั้นทราบและช่วยกันโหวตให้พวกเขานั้นออกจากการเป็นสมาชิก ยู เอ็น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประเทศไทยพวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นประเทศมหาอำนาจแบบอเมริกาหรือไงที่ทุกๆประเทศจะต้องทำตามที่พวกเขาต้องการคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทัศนคติของประเทศไทยแย่มากๆหวังว่าสหประชาชาติจะลงโทษพวกเขาในเร็วๆนี้อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับอยากจะบอกว่าตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปที่น้ามีความสุขที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะน้ารับรู้ถึงความเจ็บปวดรวดร้าวของคนเขมรเขาได้เลย คือแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะปวดแสบปวดร้อนกันเลยทีเดียวนะครับปากเนี่ยบอกว่าอยากให้ประเทศไทยปิดด่านไม่ต้องการคบค้าสมาคมกับประเทศไทยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอไทยประกาศปิดด่านจริงๆเนี่ยโอ้โหดิ้นกันพล่านราวกับเป็นตะกรวดโดนน้ำร้อนลวกหลังกันเลยทีเดียวแม่แล้วตอนแรกบอกให้ปิดพอปิดจริงๆเนี่ยถึงกับอยู่กันไม่เป็นสุขคือตอนนี้สถานการณ์วุ่นวายสุดๆนะครับตรงบริเวณชายแดนปอยเปต เพราะถึงแม้อย่างที่บอกจะมีการอนุโลมให้ผู้ป่วยเด็กและก็แรงงานเขมรเนี่ยบางส่วนเข้าออกได้อยู่แต่พวกเขาก็ไม่แน่ใจว่าวันดีคืนดีไทยจะประกาศปิดด่านแบบถาวรแบบห้ามผ่านเลยเมื่อไหร่นะครับเพราะขนาดวันดีคืนดีอยู่ดีวันนี้เนี่ยอยากจะปิดก็ปิดแม่แล้วมีการทวงถามด้วยนะครับเวลาปิดด่านทำไมถึงไม่แจ้งให้คนเขมรรู้เออแล้วทีพวกมึงเนี่ยลุกล้ำมาแผ่นดินไทยมึงก็ไม่ได้แจ้งอะไรสักคำนะครับ ก็ขอให้กำลังใจทหารทุกคนนะครับแล้วก็ยืนยันว่าอยากให้ทหารไทยเนี่ยปิดด่านกันไปยาวๆกดดันจนกว่าทหารเขมรเนี่ยจะออกไปจากพื้นที่นะครับถ้าไม่ออกก็กดดันแบบต่อเนื่องปิดด่านที่อื่นไปเรื่อยๆปิดให้หมดแล้วถ้าไม่ออกเนี่ยก็ตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตดูซิว่าพวกแม่งจะอยู่กันได้ยังไงแล้วคราวนี้นะครับถ้าจะมาขอเจรจาเนี่ยรบกวนส่งจดหมายมาเป็นหลักฐานด้วยนะครับไม่เอานะแบบต่อสายตรงมาคุยแบบนี้ไม่เอาเดี๋ยวพอต่อสายตรงมาคุยกับทหารไทยได้พอตกลงกันแล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปบอกคนในชาติตัวเองว่าประเทศไทยเนี่ยติดต่อมาขอเปิดด่านนะครับซึ่งมันเป็นมุกเดิมๆเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือล่นจดหมายอย่างเป็นทางการมาเลยแล้วเอาให้มันมีหลักฐานแบบชัวร์ๆนะครับจะได้ไม่เข้าใจกันไปคนละเรื่องเหมือนในก่อนหน้านี้ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างมีความสุขเหมือนกับน้าหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น้าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยแล้วส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ